ระบบกรรมเหรอ พระตถาคตไม่ให้เรา เอ่อ พิจารณาเรื่องกรรมมากนะมาลี แม่อยากให้มาลีอยู่กับปัจจุบันให้มากๆนะลูกเพราะว่ากรรมเนี่ยถ้าพิจารณามากๆจะวิปลาสได้พระสูตรก็มี เรามีหน้าที่แค่ทำปัจจุบันให้ดีนะลูกนะ แล้วก็ เอ่อจริงๆพระพระตถาคตบอกวิธีแก้กรรมนะคะก็คือ ให้พยายามสร้างเหตุนั่นแหละก็คือปล่อยวาง ให้ทานรักษาศีลภาวนาแล้วก็ผัสสะเนี่ยคือกรรมเนาะเวลาเราผัสสะอะไรไปตาหูจมูกลิ้นกายใจเราพยายามปล่อยวางอย่าไปผูกติดจิตเอ่อ ผูกจิตติดกับอารมณ์นั้นๆให้ปล่อยวางได้เร็วจะเป็นการตัดกรรมได้สั้นเพราะถ้าเวลาเราคิดต่อเนื่องอ่ะมันคือเจตนาเป็นกรรมคิดไปเรื่อยๆเบียดเบียนแล้วมโนกรรมมีโทษร้ายแรงมากที่สุดอย่างเงี้ยถ้าเราปล่อยจิตไหลไปตามอารมณ์ปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้เราอ่ะ เอ่อสร้างเวรสร้างกรรมอ่ะเนาะภาษาโลกเรียกสร้างเวรสร้างกรรมต่อเนื่องวิธีการตัดกรรมที่ดีที่สุดก็คือว่าผัสสะปุ๊บแล้วรีบตัดให้ไวอย่าให้มันนอนเนื่องอย่าให้มันปรุงแต่งนาน อย่างเงี้ยแล้วก็ เอ่อกรรมเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อวานน่ะจริงๆถ้าเราหลุดพ้นแล้วเราพิจารณาในที่บนที่สูงเนี่ยจะเห็นเลยว่ากรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลและก็ไม่ได้เกิดจากตนเองและผู้อื่นบันดาลเพราะว่า กรรมนั้นไม่ใช่ของเราหากเราเป็นผู้ยืนดูขันธ์ห้ามันทำงานนะกรรมนั้นจะไม่ใช่กรรมของเราทันทีนะคะ ก็ไปตรงกับพระสูตรรากกิ่งไม้ใบไม้นะสอนรับกันหมดเลยพระสูตรของพระพุทธเจ้าค่ะ ก็เวลามาลีเจออะไรแม่แม่พอรู้เหมือนว่ามาลีอ่ะน่าจะเจออะไรในชีวิตเยอะแหละ แต่ว่ามาลีมีหน้าที่แค่ทำปัจจุบันของหนูให้ดีที่สุดอะไรจะเกิด นะลูกถ้ามันไม่ดีเราก็มองว่ามันเป็นกรรมเก่าเรา แล้วถ้าเราได้ใช้กรรมเก่าเราเนี่ยมันมีโอกาสจะหมดเราก็สร้างกรรมใหม่ที่ดีเข้าไปกรรมใหม่ที่ดีที่สุดนะคะดีกุศลที่สุดก็คือการภาวนา การภาวนาก็คือการทำสมาธิอานาปานสติหรือทำสมถวิปัสสนาเพื่อเพื่อตัดกรรมนะคะเพื่อให้กรรมมันน้อยลง เอ่อมันก็เหมือนพระสูตรนั้นเลยอ่ะที่แม่เคยเล่าว่าพระสูตรที่ว่าเอาน้ำ เอาความเค็มของเกลือในแก้วน้ำกับความเค็มในมหาสมุทรน่ะ ถ้าหากแบบกรรมเราถ้าเปรียบเหมือนอยู่ในแก้วน้ำเนี่ยถ้าเอาเกลือลงไปมันก็จะเค็มมากแปลว่ากรรมมันเยอะใช่ไหมแต่ถ้าเราเอากุศลนะคะนั่งสมาธิเดินจงกรมให้ทานรักษาศีลไปมากๆนะคะความเค็มจะลดลงเหมือนน้ำในมหาสมุทรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าเติมน้ำเข้าไปอ่ะ ให้ความเค็มมันลดลงอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เราเราเราสามารถแบบ เชื่อมั่นกรรมด้วยอำนาจแห่งสัมมาทิฏฐิอ่ะ เชื่อมั่นกรรมว่ามันคือขันธ์ห้ามันไม่ใช่เราแล้วอ่ะมันก็คือมันจะเกิดอะไรแล้วก็พยายามแบบว่าให้มองว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยเรามาเจอคำสอนพระพุทธเจ้าเรามาเดินมรรควันหนึ่งเราต้องหมดกรรมแน่นอนนะคะปล่อยวางขันธ์ห้าได้แน่นอน เข้าสู่สภาวะของการกลับบ้านเก่าเราหรือที่เรียกว่าวิมุตติหลุดพ้นได้ทุกคนนะคะหากมีความพยายามที่มากพอนะลูกนะโอเค